นายประสิทธิ์จันทร์ประสิทธิ์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA และนายทวีพงษ์วิชัยดิษฐผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ ร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือ โครงการจัดการพลังงานในองค์กรด้วยระบบ digital ณ โรงแรมปรินซ์พาเลซกรุงเทพ โดยความร่วมมือครั้งนี้ เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคของหน่วยงาน รวมถึงศึกษาความเป็นไปได้สำหรับแนวทางการอนุรักษ์พลังงานและนวัตกรรมอื่น ๆ ที่มีความเห็นร่วมกัน โดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับสภาวะการใช้งานของการเคหะแห่งชาติ ตลอดจนให้การสนับสนุนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด รวมทั้งบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป ปัจจุบัน PEA มีการให้บริการงานติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ในรูปแบบต่างๆ ได้แก่การติดตั้งบนหลังคา หรือ Solar Rooftop การติดตั้งบนพื้นดินหรือ Solar Farm และแบบลอยน้ำหรือ Solar Floating ซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นการจัดการพลังงานในองค์กรด้วยระบบ digital แพลตฟอร์มที่มีการตรวจสอบและวิเคราะห์การใช้พลังงานผ่านระบบ digital ตลอดจนเสนอแนะแนวทางการบริหารจัดการพลังงาน เพื่อให้เกิดการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ